วิ เอาวะทุกคน อันดับแรกเราก็ต้องไปเลยเอ้ยอะไรวะนี่ เฮ้ยต้องรีบไปต้องรีบไป จึ๊บ อ่า ได้แล้ว แล้วนี่มันคือบ้าอะไรนี่ ผมว่ามันไม่ปลอดภัยแน่นอนปะ ไปกันเลยแล้วนี่มันคือบ้าอะไรเนี่ยโอ้ยเอ้ยโอ้ ไม่นะโอ้แขน แขนโอ้ย อ๋อเฮือแขนของฉัน แขนของฉันไปแล้วโอ้ย โอ้ยตาย โอ้ยแล้วนี่อะไรนะเออโอ้ย โอ้ย เออโอ้ยถ้ารอบที่สามเนี่ยผมตายแน่เลย ถ้ารอบที่สามผมตายแน่เลยโอเค เยียบ เย้ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วว้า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 วเฮ้ย อันที่สองนี่บ้าอะไรนี่ เฮ้ยแล้วเราจะผ่านไงนี่ เอาล่ะเราต้อง เราต้องไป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 เราก็มอบมอบเอ้ยแบบนี้แหละ เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรเอ้ย อุ้ยเกือบแล้ว เกือบแล้ว แล้วนี่บ้าอะไรนี่ อ๋อ แล้วนี่มันคือบ้าอะไรโอ๊ย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย โอ้ยโดนอีกแล้วอุ้ย ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหไม่ไหว เอ๊ะ อืม มันคุ้นนะนี่ จิ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรผ่านหน้าไปอ่ะตะแกะ เฮ้ย ใครได้ยินเสียงผมก็ ขอบคุณนะครับ ไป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 เร็วไปเร็วเฮ้ย โอ้โห จะรอดมั้ย ยา ผ่านแล้ว โอ้โหแต่ธนูเต็มขาเต็มหัวเลย โอ้โห อันนี้คือผมไม่รู้นะว่าตัวเองมาเล่นเลเวลไหนแต่ผมเห็นว่าตรงนี้มันเป็นเลเวลเจ็ด นั่นก็แสดงว่าผมลืมเล่น เลเวลที่เหลือด้านหลังนี่หว่าก็ช่างมันเถอะ อุ้ยเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ย เอ้ยเอา เอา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  เอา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  เอาเอา ไป ไปอย่าพลาดอีกนะ ตะกี้โดนอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ ไปเลย เฮ้ย จำได้อยู่เพราะว่าเคยเล่นเลเวลนี้ ไปเลย ไปเลยไปเลย เอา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  เลย โอ้ย ผ่าน ผ่านได้ อุ้ยอุ้ยอู้หุย อู้หุยขา ขา โอ้ยหน่อย ขา ไปเลย ปีน เออ แบบนั้นแหละ ไป อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ จิ๊บ ล้ม บุ่มเลยเลย เสียงจะตรงไหมนะคลิปนี้เนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้าอะไรวะนี่ ชึบ อุ้ย รอดรอด รอด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบเกือบเกือบแล้ว อุ้ย เออลงไปไหนเนี่ย เอ้ย เออ ผ่านแล้ว เอ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเราต้องรีบ อือ อือโอ้ย รอดตาย บึ้ม อันนี้คืออะไรเอ้ย เฮ้ย โอ้โห ไปเลย ไปเลยเฮ้ยอะไรวะนี่ เฮ้ยต้องรีบไป รีบไป รีบไปรีบไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เราจะไปยังไงนี่ โอ้ เสียตีนไปเลย
Oh no!
โอ้จะไปได้ไหม อ้าวแล้วตรงนี้มัน อุ๊ย เฮ้ยรอด รอด รอดเฮ้ย เฮ้ย รอด เฮ้ย ปิดท้ายด้วยเลเวลเก้าครับ ชุบอ่า ไม่ได้กินผมหรอก ก็อี เอ๊ะ อ๋อ ต้องหมอบสินะ โอเคเราต้องหมอบ ไปเลยไม่ ไม่ได้กินผมหรอก เฮ้ย นี่ยังไงอ่ะ อ๋อ ไปเลย เนี่ย ง่าย เฮ้ยโอ้ย โอ้ย เสียขาไปเลยโอ้ เอ๊ะ ไปเลย อุ๊ย ไปเลย อ่ะ เก็บดาวเสร็จแล้ว เฮ้ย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  โอ้โหไม่พลาดอีกแล้วไม่พลาดอีกแล้ว มายืน อุ๊ย
Oh no!
อือหือกระดูกสันหลัง หืม ไปเราไปกันต่อเลยก่อน ง่ายมันไม่มีอะไรมายากกับเราหรอก เห็นไหม เจ้ย เฮ้ยผ่านแล้ว เย้ เย้เย้ เย้ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เสียงตรงไหมเนี่ย ไม่ได้ทำคลิปหลายวันเลย เออ กว่าจะได้มาลงครับ มามาหายหาย ก็ ติดตามช่องนี้ด้วยครับ Blue XD เอาล่ะเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืม กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย ก็ไปละ